สวัสดีค่ะกลับมาพบพอกันอีกแล้วกับเลยาชาแนลชนีมีช่องสารแหนยืนหนึ่งคนหักเป็นร้อยคนปล่อยเป็นแสนเนาะพี่น้องเนาะสิมาปล่อยเรื่องหยัง <laughs> เขาปล่อยข่อยหรือข่อยปล่อยเขาวะตี ข่อยไปเห็นโพสต์แม่ยายหน่อยพี่น้องอันแม่ยายหน่อยคือไผแม่ยายหน่อยก็คือ อันแม่หน่อยแม่น้องอุ๋งอิงเนาะจ้ะเนาะอันพอดีข่อยเป็น ข่อยเป็นเพื่อนกับเพื่อนตั้งแต่สอันข่อย add เป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยอีหล่าเขาวงการใหม่ๆพุ่นล่ะตั้งแต่บ่ทันได้มีอันคนหลายพุ่นล่ะเออกะข่อยเห็นโพสต์นาง ก็คือประมาณว่ามี เอฟ ซี หรือผู้ใดนี่ล่ะจักมัน เอฟ ซี อีแท้หรือ เอฟ ซี อีหลีดอก ไปเม่นน่าสิไปเม่นว่าให้เราว่าคือบ่ไปงานนำลูกนำเต้านู่นนั่นนี่ ซ้ำนี่ก็ว่าติ ได้ว่าซ้ำนี่ก็ว่าติสู โอ้ยผู้ว่ากะกระเทินผู้ว่ากะกระเทินนั่นพอสิเว้าพื้นคนน่ะโทรศัพท์โทษอีดีขออนุญาตรับโทรศัพท์แป๊บนึงแล้วเด้อ อ่าเดี๋ยวดัน
Dober dan, verjetno nimate za danes še kako prosti, kaki prosti termin za masažo?
อ่า Danes a za dolgo čas?
Uh, vseeno, danes, enkrat do včeraj, kadarkoli, katerakoli ura mi je vseeno. Še imate čas?
Ena ura ali kaj?
Uh, ja, kake masaže imate? Uh, jaz bom imela to klasično masažo, koliko pa pride?
En ura je petdeset evrov, tajska s olja.
Aha. Uh, kdaj pa imate prost termin?
Uh, lahko ob sedmih.
Uh, uh, vas lahko čez pet minut pokličem nazaj? Ja? Zaenkrat mi rezervirajte.
Adijo, čau čau. หืมน่ะ อันนี้กับพ่อกระเทินพี่น้อง โทรมาถามมีนวดหยังแน่ อืม ขออนุญาตออกเรื่องเรื่องเป็นมีนวดหยังแน่พอถามว่าราคาออกเขาได้ไปแล้ว บอกหาสิบยูโรคอยสิโทรกลับมาสิบห้านาทีเลยโอ้ยให้โทรไปหาเลยจ้าโทรไปหาทั่วเมืองจ้าอยากไปนวดหันได้กลับไปค่ะ ไปนวดหันฝรั่งกลับไปค่ะ ไปค่ะนั่นเห็นบอศูนย์แหละเออกำลังสิเว้าเขาได้เขาเข็มเนาะ อัน ไปคอมเมนต์ว่าเล่าว่าเราคือบ่ไปงานนำอันลูก มุดก็ต้องเข้าใจเนาะตอนนี้มันเป็นช่วงปิดฤดูกาลแม่นบ่จ้าอุ้งอิงก็สิมีงานรับเชิญหมองหันหมองนี้แน่ก็ธรรมดาแต่บ่แม่นว่างานไปแบบว่า ไปแสดงทั้งคืนอีหยังสิแม่นบ่ล่ะอุ้งอิงก็มีคนติดตามก็คือ มีพ่อเอกขับรถให้อันนี้รู้มีหมอนอิงตอนนี้จากหลังจากตอนนั้นหมอนอิงล่าเนาะคนเฮาเฮ็ดงานมันก็ต้องมีมือล่าเด้พี่น้อง เออก็ไปถามว่าหมอนอิงไปไสอันนี้ก็เป็นบ้าสิบ่ให้เห็นจักอันนี้เลยกับสุก็ไปตามเพจเพิ่นติล่ะหมอนอิงของแท้นั่นน่ะมันปึกแท้เออ อันหมอนบาดนี้พอกลับมาแล้วตอนนี้ก็มีอัน แองจี้เนาะแองจี้กลับไปหมอนอิงกลับไปหลังเทื่อกับพ่อใหญ่อาชิตะขับรถให้ไปไปนำอันงานกีฬากีฬาไปนู่นไปนี่ เพิ่นกับเลือกไปแต่งานจำเป็น ถ้าไผตามมาแต่ต้นสิฮู้ว่าแม่ใหญ่หน่อยเราบ่สำบายแม่นบ่พี่น้องมื้อนั้นเราก็ว่าเราเจ็บขา เราเป็นเบาหวานเราเป็นความดันน่ะพี่น้องข่อยเข้าใจได้สถานการณ์ผู้หญิงเฮาชะนี่เวลาเขาสี่สิบมาแล้วแล้วเราเป็นคนอ้วนแม่นบ่พี่น้อง เราเป็นคนอ้วน มันมีโรค ชะนีเฮาน่ะบ่ต้องรอเฒ่าเด้จ้า เขาวัยสี่สิบหน้าแน่บ่สบายไปเดินทางพักผ่อนบ่เพียงพอหรือว่าอิหยังต้องคุมมาเจาะเลือดมานู่นมานี่ มันหลายสิ่งหลายอย่างฮอดยามจำเป็นงานใดจำเป็นต้องไปเพิ่นก็ไปเพิ่นก็บ่ได้ว่าอันนี้สิไปคอมเมนต์ว่าเฮ็ดหยังสุกสิโอ้ยเป็นโพดเป็นบ้าเป็นเหลือเด้แม่นบ่ล่ะ เพิ่นก็จัดคนดูแลให้แล้วหมอนอิงนี่คือมีหน้าที่ดูแล ศิลปินแม่นบ่เป็นผู้จัดการไปไสไปกันไปหันไปนี่จัดการเบิ่งคิวเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ดูแลความเรียบร้อย ของอีหล่าอืม อันบัดที่นี่ บ่รับค้านค้านเว้า อืม อัน มีหน้าที่ไอ้ดูแลแองจี้ก็แต่งหน้าก็ดูแลบ้าง เขาเจ้าซอยกันเขาเจ้าแบบว่าสิมองว่าจังได คือตอนนี้สำหรับ อุ๋งอิงนะ ข่อยมองว่าคนในรถตู้นี่เขาเป็นระบบหมดแล้ว เพิ่นเป็นระบบเป็นระเบียบเพิ่นก็เดินทางร่วมทางมานำกันสองปีสามปีเลยเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นฮู้ว่าอีหยังสิต้องเป็นจังใดเออแม่บ่ไปกันนู่นนั่นนี่นี่นั่นนู่นเด้อผู้ใดสิเป็นคนจัดกองมาบอกสมมุติว่าอันยังงานเวลาออกงานแสดงยามคืนสิ อันมาลงมาไล่บ่จังซี่สิคือตอนนี้ข่อยมองว่าทีมรถตู้อุ๋งอิงน่ะลงตัวไม่มีอะไรน่าห่วง เออแม่หน่อยเราอยู่บ้านเราอาจสิไปหาหมอมีธุระนู่นนั่นนี่ จัดการแม่นบ่พี่น้อง แล้วก็มีธุระใดๆ อืม ถ้าสิถามว่าแต่กี้คือไปได้เอา คนเฮา เนาะพี่น้องเนาะหน้าที่ความรับผิดชอบมันเปลี่ยนไปแต่ละมื้อแต่ละเดย์ เมื่ออยู่สูงขึ้นความรับผิดชอบก็มีหลายสิ่งหลายอย่างมากขึ้นในบ้านในเฮือนเพิ่นแล้วก็สุขภาพร่างกายเพิ่นบ่แข็งแรง ก็สิไปถามให้เป็นประเด็นหยัง ถ้าว่าสั่นรุ่น ใหญ่ๆพุ่นเพิ่นก็ต้องพกแม่ไปนำเบิดคุคนตัว เด็กน้อยๆเล็กๆผู้ลางคนเพิ่นก็มีผู้จัดการมีผู้ดูแลแล้วเพิ่นก็ไว้ใจให้ไปคือเขาทีมงานเขาลงโตเบิดแล้วบ่ต้องไปยากบ่ต้องไปแต่งครัวนำเพิ่นดอกจ้า เออ อยู่ซื่อๆเนี่ยเถอะเว้ยอืม อันลองผู้เจ้าเป็นชะนี เลขสี่สิบแล้วป่วยเบิ่งดูแต่ข่อยกินเหล้าเมาซื่อๆข่อยยังบ่เฮ็ดงานตักสองมื้อพุ่นเด้อข่อยบ่ได้สนใจเด้อจ้าเอ้ยอย่าสิเอาแต่ฮู้เจ้าของแหม อืมลางเทื่อก็อาจสิบ่แม่น เอฟ ซี ดอกอาจจะเม่น เขียนไปท่านั่นท่านี่สมัยแต่กี้ สมัยแต่กี้พ่อใหญ่เอกขับรถอันอิหยังเกาะ ขับรถไปกับลูกงานอยู่ไกลๆสมมุติว่างานในสายศรีสะเกษไกลๆเนาะหมอนอิงเอารถไปเองจังซี่นะนะก็คืออัน ในศรีสะเกษในจังหวัดหันหน่อยนี่ อันแม่หน่อยว่าไปนำพ่อเอกก็ขับไป อันซุ่ม เอฟ ซี พ่อปะนึงพ่อไก่กาอาราเลสมองคิดอยู่ตื้นๆนะคิดต่ำๆนั่นอันทำไมให้ลูกสาวไปกับพ่อเลี้ยง พ่อเลี้ยงยังพ่อเอกกันให้มีจักสิบคนพุ่นข่อยสิบอกให้ ดีแล้วดีสุดแล้วอย่าสิไปเอาความคิดสมองจังสั่นมาใส่อย่าไปอันนี้หลาย เออก็ฮู้แล้วว่าฮักห่วง แต่เพิ่นอยู่นำกันคู่มื้อเพิ่นแฮ่งฮู้กันมาเพิ่นอยู่ตั้งแต่นอนกลางดินกินกลางทรายนำกันพู้นแม่หน่อยน่ะเพิ่นบ่สำบายก็สิไปอีหยังเจ้าเฮ็ดคนยังแม่หน่อยเด้ออันข่อยตามข่อยสังเกตมานี่เด้อสองปีสามปีมานี่เฮือนนี่เพิ่นสิบ่ออกมาโพสต์หยังเด้ถ้านอกจากสิสุดอีหลีนั่นน่ะบ่สุดเพิ่นบ่เว้าเด้เพิ่นข่อยบอกแล้วว่า ศิลปินดังอันบ่ครอบครัวคนรอบตัวอยู่เป็นเพิ่นอยู่เป็นเด้อเพิ่นบ่ได้มาว่าให้คนง่ายๆเด้เพราะส่ำหนึ่งเพิ่นก็ปล่อยผ่านเพิ่นบ่ได้ว่าหยังเด้เออ แสดงว่าว่าให้เราคักเติบข้อยก็บ่รู้ดอกว่าคอมเมนต์นั้นว่าอีหยังแต่ข้อยเห็นคอมเมนต์เราว่าเออมีคนมาว่าให้เราว่าบ่ไปงานนำลูกจังซั่นจังซี้คนยังไม่น้อยใหญ่หน่อยนะถ้าบ่สุดเราบ่ว่าเด้เราว้ายถ้าแม่นเลยานี่บ่น้อยๆนึงเลยาก็สวนขึ้นเลยทันทีเด้เออจังว่าลูกเลยาบ่ได้เป็นศิลปิน ลูกเลยาได้เป็นแต่อันคนเล่นเกมตัว เนาะก็มาเว้าจังซี่ล่ะพี่น้อง บางคนก็โพดไปโพดโพ เอาแต่พอดีเนี่ยแม่เอ้ยอืมเอาแต่พอดีจ้าอืมอย่าคักกับเพิ่นหลายเพิ่นก็สิรู้เพิ่นก็สิวางแผนดีกว่าเฮาพุ่นล่ะลูกเพิ่นลูกเพิ่นลูกเพิ่นเพิ่นก็ห่วงคือกันก็ต้องคิดถึงบทบาทอุ๋งอิ๋งเลานางก็ห่วงแม่นางคือกันแม่นบ่เราเป็นอุ๋งอิ๋งถ้านางเห็นแม่ป่วยนางก็ว่านางไปได้นางก็ใหญ่ขึ้นแล้วนางก็เป็นสาวแล้วนางสิบเก้าปีแล้วจ้านางก็ใหญ่เป็นสาวแต่ข่อยสิบเก้าปีข่อยก็ไปหาหมองเรียนเอาเองแล้วเอออย่าคักหลายผู้เว้าก็ได้คิดเบิ่งคักๆแน่อย่าเป็นบ้าสติจงคืนนะคะขอยไปได้ได้ เอฟ ซี ขอได้หนึ่งคนมาเว้าสู่หมู่เจ้าฟังเพื่อฝากไปหอดหูหูซุ่มซุ่มใดที่คิดคอมเมนต์ว่าคนนั้นไม่อันนี้คนนี้ไม่ไหนน้องนั่งยางเหีดนะ <laughs> โอเคขออนุญาตลงละค่ะซ้ำนี่ละค่ะข่อยคันแขวอันที่จริงข่อยพยายามสิบ่ข่อยรู้อยู่ได้ข่อยมีประสบการณ์หยังข่อยพยายามสิบ่แตะเว้าเรื่องอันนี้ปานใดเด้เพราะว่าหยังถามว่าข่อยรับดราม่าได้บ่รับคอมเมนต์ได้อยู่แต่ลางเทื่อข่อยขี้คร้านพี่น้องเออลางเทื่อข่อยเอาอันสมองข่อยไปกินเหล้าดีกว่าก่อนสิมาอันเว้ารับดราม่าซุ่มอันบ่รู้เรื่องรู้ราวนี่อันถ้าซุ่มเว้าก็รู้นิดๆหน่อยๆนั่นก็คือโอเคบ่มีปัญหาแต่อันนี้ข่อยเห็นข่อยคันแขวสิโพดสิโพเกินไปนะข่อยเลยขออนุญาตเว้าแน่โดนๆเว้าถึงเทื่อเนาะอืมข่อยคันแขวข่อยมันใส่ซื่อๆนี่แหละโอเคค่ะขออนุญาตลงไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ